กระจ่างแล้วนิวเคลียร์รับมีปัญหาเพชรจ้าจริง อยู่ในช่วงแก้ไข ยันไม่เกี่ยวมือที่สามจากกรณีที่คู่รักดีเจเพชรจ้า วิเชียรกุศลมโนมัย กับภรรยาสาวนิวเคลียร์หรรษากุศลมโนมัย ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ หลังมีคนสังเกตเห็นว่าช่วงระยะหลังมานี้ทั้งสองคนไม่ค่อยมีรูปคู่ บนพื้นที่โซเชียลส่วนตัวมานานหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่จะเผชิญกับวิกฤตโควิดทั้งบ้านอีกด้วย กระทั่งกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัว ก็ยังไม่มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนๆได้เห็นเลย จนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองคนหรือเปล่า ล่าสุดนิวเคลียร์ได้เปิดช่อง YouTube อย่างเป็นทางการ พร้อมทำคอนเทนต์ตอบคำถามที่หลายคนสงสัย โดยให้แฟนๆส่งคำถามที่อยากรู้เข้ามา ซึ่งหนึ่งในคำถามนั้น มีคำถามเกี่ยวกับข่าวลือที่ว่ากำลังเป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ โดยคำถามระบุว่ามีปัญหากับพี่เพชรจ้าจริงหรือเปล่า ใช่เรื่องมือที่สามหรือไม่ งานนี้นิวเคลียร์ก็ได้ตอบคำถามตรงๆแบบไม่มีกักว่าเรามีปัญหากันจริงนะคะ ใช่เรามีปัญหากัน แต่ว่าคือทุกบ้านมันก็มีปัญหาเนอะ ทุกคู่มันก็มีปัญหา อยู่ที่ว่าบ้านนั้นจะแก้ปัญหากันยังไงนะคะ เราก็กำลังแก้ปัญหาในเวของเราอยู่ แต่ว่าไม่ได้มีเรื่องมือที่สามไม่มีเลย แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันด้วยจบนะ ส่วนที่หลายคนสงสัยว่าสร้างกระแสให้ช่อง YouTube ของตัวเองหรือเปล่า นิวเคลียร์แจ้งว่า คืออันนี้อยากพูดมาหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่ตอนก่อนแต่งงานที่เลิกกันว่าสร้างกระแสใช่ไหม นู่นนี่นั่น คือนิวเป็นคนให้ความสำคัญกับความรักมาก กับเรื่องความรู้สึก เพราะฉะนั้นนิวจะไม่มีทางเอาเรื่องความรู้สึก หรือความรัก หรือคน หรือคนรัก หรืออะไรก็ตามมาสร้างกระแสเด็ดขาด คือช่วงนี้ว่าง คือจะทำนานแล้วแหละ แต่ไม่ว่าง ช่วงนี้ก็เลยได้เลิกทำสักที ขอขอบคุณภาพนิวเคลียร์หรรษา ดีเจเพชรจ้า ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวเดอะบางกอกอินไซด์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ